สวัสดีครับ เพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน พ้อกันมื้อนี้ ในช่วงของเว้าจาประสาลุงเนาะ โดนแล้วลุงบ่ได้มาพบปะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง หลายเดือนประมาณ4 เดือนก็สิได้พี่น้อง บ่ได้มาเว้ามาจากันจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมา พบปะกัน เพราะว่ามีข่าวดีมีเรื่องดีมาเว้าสู่ฟัง ลุงพาเลาะ มีเรื่องดีๆมีข่าวดีมาเว้าก็คือ เรื่องดีอันที่หนึ่ง นะครับมีห้องทำงานเป็นส่วนตัวเจ้าของแล้ว <laughs> เป็นห้องนอนแต่ก่อนนี่มันบ่ทันได้ทำความสะอาดเนาะ เป็นห้องนอนสำหรับไว้รับแขก บ่ได้ทำความสะอาดแต่สร้างมาบ่ได้มีผู้ใดมานอน อยู่หรอก 2-3 เทื่อตั้งแต่สร้างใหม่ๆ10 กว่าปีแล้วบ่มีผู้มานอนมันก็มีตั้งแต่ เก็บสิ่งเก็บของไว้เนาะก็หัวกาได้ทำความสะอาดตัวสู่ฟัง <laughs> เรื่องดีเรื่องที่สองนะครับ เมื่อนี้ เป็นการ ทดลองใส่ ไมค์ไร้สายเนาะ ไมค์ลาวาเลียที่เพิ่นเอิ้น ที่ลุงสั่งมาใหม่นะครับจากลาซาด้า เพื่อคุณภาพของการอัดเสียงในการทำคลิป ในการบันทึกเสียงเนาะ นะครับบางทีก็ออกไป ภายนอก เสียงลม เข้าหรืออยู่ห่างกล้องเนี่ยก็เสียงบ่ชัดเจนจังซี่นะ เพราะว่าลุงบ่มีผู้ถ่ายให้แน่ ถ่ายเอาเองตั้งกล้องเฮ็ดเอาเองหมด ตัดต่อเองซุแนว ก็เลยเพื่อให้คุณภาพของคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังอย่างชัดเจนอย่างสะดวกก็เลยลองสั่งไมค์มาใส่ลองเบิ่ง ชุดหนึ่ง ของยี่ห้อโบย่า <laughs> โบย่าลิงที่เขาเอิ้นรุ่นมันเนาะมีไมค์อยู่2ตัว แล้วก็ ตัวรับสัญญาณตัวหนึ่ง แล้วก็มี แนวเขาเอิ้นว่าขนแมวตีนะครับป้องกันลมเนาะป้องกันลมตีเสียงเขา นะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์เสริมหลายแนวพี่น้องเดี๋ยวลุงสิ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่ดอกรีวิวอยู่แต่ยังบ่ทันแล้วเนาะถ่ายทำยังบ่แล้วเลย <laughs> นี่มาทดลองใส่แล้วเบิ่งก่อนคืนนี่ นะครับคืนนี้ทดลองใส่เบิ่งก่อนนี่คือเรื่องดีเรื่องที่สองเนาะ เรื่องดีเรื่องที่สาม มีข่าวดีมาแจ้ง แฟนคลับขอบคุณเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม กดติดตามกด Subscribe จน ผ่านเกณฑ์ 1,000 คน ขึ้นไปเนาะมื้อนี้ก็ได้ 1,084 คนแล้ว นะครับผู้ติดตาม แล้วก็ชั่วโมงในการรับชม ครบ 4,000 ชั่วโมงพี่น้องครบเมื่อใดครบ แลงวันที่3 5 โมงแลงวันที่3กุมภาพันธ์เนาะโอ้ยวันที่3มีนาคม ยามมื้อแลง5 โมงแลง <laughs> ระบบแจ้งว่าคุณผ่าน ปลดล็อกว่าซั่นปลดล็อกการสร้างรายได้แล้วว่าซั่น เขาสิมีอิหยังล่ะ คล้ายๆกับ บังผู้ติ <laughs> มาแสดงความยินดีนำนะครับแปลว่า สามารถ ผ่านกฎของ YouTube พี่น้อง ผ่านกฎของ YouTube ได้ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักสุคนนั่นแหละนะครับ ที่ให้กำลังใจลุงติดตามจนครบ1,000 คนแล้วก็ ชั่วโมงในการรับชม ครบ 4,000 ชั่วโมง บรรลุเขาเอิ้นว่าผ่านเกณฑ์ของ YouTube เนาะ ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ สิเฮ็ดคลิปดีๆเลยพี่น้องมานี่เพิ่มคุณภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆมื้อนี้เป็นหยังจังค่อยได้มาอัดเป็นคลิปไว้ว่าที่คือบ่ถ่ายทอดสดมันเดึกแล้วพี่น้องตอนนี้รู้สึกว่าสิ4 ทุ่มละ ลุงไปธุระหัวก็กลับมา ก็เลย ห่างหายกับพ่อแม่พี่น้องไปโดนก็เลยมาพบพ้อกันลองเบิ่งใส่ไมค์ลองเบิ่งว่าคุณภาพเสียงสิเป็นจังได เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนๆที่เป็น ชาว YouTube หรือครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับอาจจะอยากได้มาใส่มาสอยเนาะไมค์หมู่นี้ ลุงสั่งซื้อทั้ง Lazada นะครับ ในราคา 3,161 บาท บ่มีค่าส่งส่งฟรี นะครับ แล้วเขาก็ ขายพ่วงกับตัวแปลงเสียงยี่ห้อ Saramonic ว่าซั่นจักมันเฮ็ดจังได๋บ่วิธีแปลงเสียงลุงก็บ่ทันได้ศึกษาบ่ทันเข้าใจวิธีใช้คือกันเขาขายพ่วงมาพี่น้องตามจริงลุงก็บ่ได้เจตนาจะเอาดอกแต่ว่าเขาขายเป็นเซตมานำกันนะ2ชิ้นมันไป2อัน รวมแล้วนี่ 3,161 บาทคันราคาอีหลีมันแล้วเนี่ย ช่วงที่เขายังบ่ลดราคาเขาบ่โปรโมชั่นเนี่ย มันก็สิตกอยู่ราวๆ 3,800 หรือ 3,900 กว่านะครับ โบยาลิงเฉพาะชุดโบยาลิงเนี่ย ไมค์ไร้สายเนี่ย ลุงเห็นว่ามันลดราคาลุงก็เลยอยากได้มาแตะโดนแล้วล่ะ ก็เลยสั่งมาใส่ลองเบิ่งทั้งที่ว่าท่านมีรายได้หยังจาก YouTube จักแปรมันดอกหัวกะพัน ให้ว่าไม้ที่ลุงสั่งเนี่ยมาพร้อมกันกับการผ่านกฎมาเวลาเดียวกันเลย นะครับ ของก็มาส่ง5 โมงแลงการผ่านกฎกับผ่านตอน5 โมงแลงของวันที่3 <laughs> เป็นมือดีเนาะวันที่3เดือน3เป็นมือดีเป็นข่าวดี นี่คือสิ่งที่มาบอกมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆได้รับฟังเนาะข่าวดีสิ่งดีๆมาบอกสู่กันฟัง ที่นี่สืบเนื่องจาก ข้าวที่แล้วประมาณ4 เดือนที่แล้วเนาะ ที่ลุงมาเว้าจาภาษาลุงเนี่ยครั้งแรกประมาณ4 เดือนละล่ะจำบ่ผิดเนาะ ค้างคาไว้อยู่ว่า มี FC หลายคนซุมื้อยังถามอยู่ว่าเนี่ยลุงคือบ่เฮ็ด คอนเทนต์อย่างใดอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยว่าซั่น ลุงกัด เลยตอบ เพื่อนๆแฟนคลับไปว่า ลุงอายุหลายแล้ว เนาะมาเริ่มต้นเฮ็ดนี่ มันเฮ็ดบ่ไหวคำว่าบ่ไหวหมายความว่า สิไปตะเวนถ่ายอย่างใดอย่างหนึ่งถ่ายทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่น มันต้องใช้ต้นทุนเด้ หนึ่งลุงอายุหลายแล้วไปบ่ไหวดอกนะสิไปนอนหลายๆคืน นะครับอายุหลายอันที่สอง นะครับ ลุงอยู่กับแม่บ้านสองคนสิปะสิถิ่มบ้าน สิปะสิถิ่มกันไปเฮ็ดตั้งแต่ YouTube ถ่ายทำตั้งแต่คลิปอยู่นี่มันกะ ผู้อยู่บ้านก็บ่มีหมู่เหลือโตนศาสตร์กันเนาะ บ่อยู่ผู้เดียวก็บ่อยากไป นะครับ ประการต่อมานะครับ การไปเฮ็ด คอนเทนต์เรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่ตะล่อนตะล่อนไปนี่ใส่เวลาหลายแล้วบ่แล้วใส่ทุนอีกเด้ จากค่าน้ำมันรถแม่นบ่ล่ะ ค่าน้ำมันรถค่าอยู่ค่ากิน ค่าของฝากของต้อนค่าที่หลับที่นอนไปจั่งซั้นแหล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็คอยเฮ็ดไปนี่ล่ะ ใส่ชีวิตเจ้าของ นะครับในการนำเสนอ นะครับแอบแฝงไปด้วยความรู้ ประสบการณ์ที่เจ้าของเคยมีเคยทำ นะครับ สอดแทรกไปนำ นะครับ โดยการทำคลิปในช่องนี้ลุงเว้าไปตั้งแต่พบ กันเที่ยวก่อนเว้าจาภาษาลุงเที่ยวก่อนว่า ช่องลุงพาเลาะพาทำ แต่ก่อนนี่ชื่อว่าลุงพาเลาะซื่อๆเลยเติมคำว่าพาทำเข้าไปนำ ก็เลยเป็นช่องลุงพาเลาะพาทำนั่นก็แปลว่าช่องของลุงนี่ สิมีอยู่สองหมวด หนึ่งโหมดลุงพาเลาะ พาเลาะไปเลาะกินเลาะเที่ยวเลาะเล่น เนาะท่องเที่ยวไปพักผ่อนไป เลาะไปทำบุญเลาะไปหันไปนี่ นี่เอิ้นว่าโหมด ลุงพาเลาะ โหมดที่สองก็คือโหมดลุงพาทำ โหมดลุงพาทำก็กว้างอยู่เด้ เริ่มต้นไปแล้วจากเฮ็ดนาเฮ็ดสวน ทำมาหากินเนาะเผาถ่านไปจังซี่แล้วล่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปหมวดงานสร้างจังซี่สร้างต่างๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป นะครับ นี่แหละเป็นการเสริมความรู้เป็นการแชร์ประสบการณ์ ให้ผู้ที่ ยังบ่ทันได้ผ่านการกระทำหรือยังบ่ทันได้มีประสบการณ์ ได้ เห็นได้รู้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ในการกระทำในการแก้ปัญหาชีวิตเจ้าของเนาะ โดยเฉพาะ ลูกๆหลานๆเกิดมายรุ่นนี่แหละ นะครับคันฟังกันไปเรื่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆมันก็สิคอยมีเรื่องเล่ามันสิคอยมีเรื่องให้ข้อคิดกันไปเรื่อยๆเป็นตอนๆเป็น ช่วงๆไป นะครับสำหรับผู้เกิดก่อนหรือผู้มีประสบการณ์หลายกว่าผู้เป็นช่างมืออาชีพแท้ๆนั่น ลุงเว้าไปเฮ็ดไปแล้วมัน ยังบ่ถูกบ่ต้องยังบ่ชัดเจนเงิน นะครับก็ขอความรู้เพิ่มเติมเข้ามานะครับโดยการคอมเมนต์เติมเต็มให้กัน ให้ผู้เพิ่นรับชม นะครับลูกหลานผู้เพิ่น ยังบ่ทันได้มีความรู้หลายนั่นให้ได้รู้ไว้นำกันแบ่งปันกันไป นะครับ มันก็ต้องอยู่กันซอยเหลือกันแบ่งสิล่ะนะครับซอยเหลือด้านอื่นบ่ได้ก็ซอยเหลือเรื่องประสบการณ์เรื่องความรู้ นะครับให้กันไป เพื่อแก้ปัญหาชีวิตเจ้าของให้อยู่ได้ไปเป็นให้อยู่อย่างมีความสุขนะครับ มีตั้งแต่เงินจ้างมีแต่เงินซื้อหลายลางเทื่อมันก็หาบ่ทันได้เงินก็ได้บ้านเฮาเศรษฐกิจมันบ่ค่อยดีเนาะหาเงินก็หาลำบากซุมื้อนี้ อีกอย่างหนึ่งก็เล็กๆน้อยๆจังซี่ไปจ้างสร้างเพิ่นก็โอ้ยอยากมา เนาะ มันเล็กน้อย มาเพิ่นก็เสียเวลาเพิ่นคันมาฮอดแล้วเฮ็ดให้กันแล้วเพิ่นเฮ็ดน้อยๆ แก้ปัญหาให้แล้วเพิ่นเสียเงินกันจังซี่มันก็บ่คือเนาะอยากอายเอาจังซี่นะเกรงใจกันมันเอาไป นี่ล่ะจำเป็น ก็ต้องเรียนรู้ พอแก้ไขปัญหาเจ้าของแนวใดได้ก็แก้ไปเหลือบากว่าแรงอีหลีก็จังไปหาสร้างเพิ่นจังซี่นะ ครับ อันนี้คือ เจตจำนงในการเฮ็ดช่องของลุงนะครับ อันสุดท้ายอีหลีก็คือลุงก็ต้องการสิเขาเอิ้นว่า เก็บบันทึก เรื่องราวเก็บบันทึกภาพ เจ้าของนะครับ กิจกรรมชีวิตถีชีวิตเจ้าของนี่ไว้ใน YouTube เก็บได้บ่จำกัดแล้วก็บ่ได้เสียเงินพร้อมจังซี่นะครับอยากเบิ่งเรื่องใดอยากเบิ่งตอนใด ไปเที่ยวไสในเฮ็ดจังได๋คิดบ่ออก นะครับ ก็เปิด YouTube เบิ่งมันก็สิรู้จักอ๋อเฮาไปเที่ยวหั่นเฮาไปเลาะนี่เฮากินนั่นกินนี่ เฮ็ดจังซั่นจังซี่ มันก็สิคิดออกกันนะครับ หรือเพื่อนฝูงนะครับญาติมิตรสหายลูกหลาน สมมุติว่าลุงบ่อยู่นำแล้วในโลกนี่ตายไปแล้วว่าง่ายๆต่อไป ว้า คือพ่อลุงพาเลาะไปคือฮอดเล่าเนี่ยบ่อยู่นำแล้วนี่ ย้อนขึ้นมาเบิ่ง เล่นๆจังซี่นะ ครับ คันเฮ็ด Facebook มันก็มีตั้งแต่เป็นเล็กๆน้อยๆไปเนาะมันบ่เป็นเรื่องเป็นราว นะครับ Facebook ลุงก็มีอยู่เด้แต่บ่ค่อยลงดอกโดนๆลงเพราะว่ามาเฮ็ด YouTube ซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ Facebook นั่น ชื่อว่า ธรรมดาป่าใหญ่ เนาะใน Facebook แต่ก่อนก็ชื่อเต็มๆชื่ออีหลีอลอเจ้าของนั่นล่ะพอเกษียณแล้วก็เลยเปลี่ยนไปเพราะว่าเป็นคนธรรมดาแล้วเปลี่ยนชื่อเฟซไป นะครับ ก็เป็นคนธรรมดา ก็เลยว่าชื่อเฟซว่าธรรมดา ป่าใหญ่ป่าใหญ่ก็คือนามสกุลเจ้าของนั่นล่ะมหาวันเนาะนามสกุลมหาวันมหาก็แปลว่ายิ่งใหญ่แปลว่าใหญ่วันหรือวันนะก็แปลว่าป่าไม้ <laughs> ก็เลยว่าธรรมดาป่าใหญ่ อันนี้คือชื่อ Facebook TikTok เล่นว่าเล่นนะครับ ชื่อช่องว่าลุงพาเลาะ TikTok ก็ได้ ก็เล่นม่วนๆซื่อๆดอกนะครับเพราะว่าจังได๋มันก็เฮ็ด ถ่ายคลิปหรือตัดต่อคลิปมาลงในช็อตของ YouTube อยู่แล้วก็เลย เอาไปแชร์ลงในTikTok นำ เนาะเอาไปลง TikTok เอาไปลงใน สตอรี่ ของ Facebook ไป นะครับหลักๆก็คือเรื่องของ YouTube ไปละลงเห็น YouTube เป็นการบันทึกชีวิตเจ้าของ ไปในตัว เรื่องว่ารายได้นะครับเรื่องรายได้มันสิได้หน่อยได้หลายมันสิได้บ่ได้นั่น อันนั้นเป็นผลพลอยได้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นทำก็ตั้งใจว่าจังซั่นเพราะว่า เฮาคิดแล้วว่าเฮาคงสิได้หยังไปหลายคักๆบ่ได้ เพื่อสิเป็นล่ำเป็นสันมีผู้ติดตามเป็น แสนเป็นล้านเป็นหลายหลายล้าน นะครับได้เงินเป็นเยอะแยะ มันคงจะเป็นไปบ่ได้เนาะ เพราะเฮามาเฮ็ดตอนอายุหลายแล้ว นะครับเกษียณแล้วจังมาเฮ็ดวางซั่นไป บ่มีแนวสิเฮ็ดละเด้ตกงานแล้วก็บ้า ป้องกันสมองฝ่อก็เฮ็ด YouTube ไปฝึกไปเป็นการบันทึกชีวิตเจ้าของนี่คือแนวความคิดเริ่มต้น เนาะส่วนว่าเฮ็ดแล้วมันผ่านกฎแล้วนั่น YouTube เขาบอกว่าให้สร้างรายได้ได้แล้วนั่นลุงก็เลยลองเปิดสร้างรายได้ลองเบิ่ง นะครับ เปิดสร้างไปแล้วละรายได้ก็ได้จะได้จากโฆษณาจะได้จากหยังกับบ่ทันรู้คือกันว่ามันจะได้แบบไหน นะครับ แล้วก็ช่องทางหนึ่งถ้าสิสนับสนุนลุงนะครับ ให้มันช่องมันอยู่ได้ไปเป็นให้มันพัฒนากันไปเรื่อยๆนั่น ก็คือมีบริการของ YouTube เนาะ มันมีอย่างนี้ล่ะมันมี Super Thanks Super Chat มี อีหยังนี่ล่ะลุงก็จำบ่ได้แล้วล่ะ นะครับ มีสติกเกอร์ติ นะครับ ลุงก็ กดไปแล้วล่ะว่า หาแต่มีผู้อยากสนับสนุนนะครับ ให้ลุงได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้สร้างสรรค์คลิปดีๆหรือซื้ออุปกรณ์ซอยลุงจังซี่นะว่าง่ายๆแต่วันนี้จังไม่จังซี่รายได้บ่มีลุงก็สั่งซื้อมา เนาะก็อาศัยเงินรายได้เจ้าของที่พอมีอยู่นี่ล่ะ ซื้อไปก็คอยทยอยซื้อมันเถอะ อุปกรณ์ที่ลุงใส่เริ่มต้นมันก็ในการทำ YouTube กับ โทรศัพท์เครื่องเดียว เนาะ โทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้น โทรศัพท์เก่าๆเครื่องเดียว <laughs> ต่อมาก็มาซื้อโทรศัพท์ใหม่ปีกายนี่เดือนกุมภาพันธ์ปีกายนี่ ก็เลยซื้อโทรศัพท์ใหม่ซะอันเก่ามันถ่ายรูปบ่งามมัน หน่วยความจำบ่ดีแล้ว ก็เลยซื้อเครื่องใหม่ ปีกายนั่น เดือนกุมภาพันธ์วันที่16กุมภาพันธ์ปี66เนาะ อยู่ต่อมานี่ วันเกิดลุงเดือนพฤษภาเนาะแม่บ้านก็เลย สนับสนุนส่งเสริมเอาเห็นว่าถ่าย โทรศัพท์อย่างเดียวมัน เหลือตนโทรศัพท์ว่าซั่น ผมก็เลยซื้อกล้อง Action Cam ให้ตัวนึงเนาะ ยี่ห้อ DJI Action 3 ติ เพิ่นซื้อให้ตัวนึงเป็นกล้องน้อยๆนะครับกล้องสำหรับออกทางนอกสมบุกสมบันมุดน้ำเข้าป่าจังซี่นะ นะครับขี่มอเตอร์ไซค์จังซี่ขี่จักรยานจังซี่ เอาง่ายๆว่าเป็นกล้องน้อยๆสมบุกสมบันได้มันต่อไปเพิ่นก็ซื้อให้ตัวนึง ก็เลยกลายเป็นใส่อุปกรณ์อยู่2ตัวตอนนี้ นะครับหลักๆก็คือใส่กล้อง Action Cam ในการถ่ายในการบันทึก คันมัน ถ่ายเล็กๆน้อยๆก็ใส่โทรศัพท์เอา เนาะ โทรศัพท์เอา เพราะว่าคันใส่โทรศัพท์ถ่ายจังซี่มันก็สิย้านหน่วยความจำมันเต็มไว ย้านหน่วยความจำมันเต็มไว ถ่ายวิดีโอก็ได้ ลุงก็เลยใช้ Action Cam ซะเป็นส่วนใหญ่ ก็จั่งถ่ายข้อมูลมาเข้าโทรศัพท์ ตัดต่อโทรศัพท์เรียบร้อยก็ลบถิ่มเนาะ ลบคลิปลบหยังที่ถ่ายมานั่น มันจะไปลบถิ่มหมด คันบ่ซั้นหน่วยความจำเต็ม เพราะว่าลุงบ่ได้ซื้อรุ่นที่มันมีหน่วยความจำหลายๆ มันจะเป็น 1 เทราไบต์ ลุงบ่ได้ซื้อ มันแพงเกิน <laughs> ก็เลยซื้อต่ำลงมาอีกนะครับ หน่วยความจำมันต่ำลงมาก็เลยได้บ่หลายปานใด แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือความเป็นไปเป็นมาเนาะ ของลุงพาเลาะ ก็เป็นการพบปะกัน เว้าจาประสาลุงครั้งที่ 2 ได้ห้องทำงานเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ก็คงสิใช้หม่องนี้ล่ะ ในการทำงานต่อไป ครั้งต่อไปอาจสิเป็นการไลฟ์สดเนาะ เป็นการไลฟ์สดๆ มีการได้ให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องได้คอมเมนต์ ได้ร่วมสนุกเว้าจากัน ตอบกันอยู่ในไลฟ์สดไปเลยก็ได้นะครับ ไอ้ส่วนที่ผ่านกฎยูทูปนั่น ลุงยังกรอกข้อมูลยังบ่ครบเด้พี่น้อง กรอกข้อมูลในการเข้าไปกรอกรายละเอียดเจ้าของอะนะ เป็นการยืนยันตัวตน เป็นการหยังล่ะ กรอกเลขบัญชีอิหยังต่างๆนี่ ยังกรอกบ่ได้ หาวิธีกรอกบ่พ้ออยู่นี่ <laughs> ผู้ใดเฮ็ดเป็นบอกลุงแหน่เด้อ ลุงพยายามฟังครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำว่าให้กดอันนั้นแนวนี้อยู่ในยูทูปเนาะ เปิดเข้าไปเบิ่งแล้วมาเห็นนำมันก็เฮ็ดบ่ถืก เฮ็ดบ่เป็นเลยพี่น้อง เข้าไปกรอกรายละเอียดต่างๆนั่น ยังบ่ทันได้เฮ็ดกรอกอยู่นะครับ เพื่อว่ามันมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามานั่นนะ มันก็สิได้เข้ามาในบัญชีได้นะ เนาะ ก็บ่ฮู้จักคือกันว่ารายได้มันสิเป็นแบบใดจั่งใด กฎเกณฑ์ในการรับรายได้มันเฮ็ดจั่งใด ลุงก็บ่ทันฮู้จักคือกันเด้ ผู้ใดเฮ็ดก่อน ผู้ใดมีความรู้แล้วก็แนะนำลุงเลยนะ เว้าสู่ลุงฟังในคอมเมนต์มาบอกแหน่ บ่ฮู้จักคือกันว่าสิเฮ็ดจั่งใด ให้ว่าบ่ได้ไปเรียนไปรู้ไส มันต้องไปเฮ็ดด้วยตัวเองหมด จากคนโลเทค <laughs> ตั้งแต่กี้เป็นทำงานอยู่นั่น รับราชการอยู่หั่นเนาะ มันก็เป็นผู้บริหาร ว่าง่ายๆซะไป เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี่ มีตั้งแต่คุณครูเพิ่นเฮ็ดให้ อันใดก็ได้ เฮ็ดหยังบ่เป็นก็มีตั้งแต่เอิ้นใส่แต่คุณครูเพิ่นก็แล่นมาเฮ็ดให้ ใส่แต่เพิ่นน้อยยังไงแต่ไปบาดเจ้าของเกษียณมาแล้วนี่มันบ่มีผู้ใดมาปรึกษาหารือเลยบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้คือเก่าก็เฮ็ดเอาเองบัดนี้ <laughs> ศึกษาเอาเองเบิดกูอันกูแนวนะครับมันก็เลยซ่า มันเลยซ่าสรุปแล้วว่าบ่ได้เก่งหยังมาตั้งแต่ที่แรก มาฝึกเอาใหม่หมดมาเรียนรู้เอาใหม่หมด เอามื้อนี้ก็เด็กพอสมควรละเนาะ บอกมาน่ะก็20กว่านาทีแล้ว <laughs> เป็นครั้งที่2พบกันครั้งที่3ก็อาจจะเป็นการไลฟ์สดนะพี่น้องเด้อ ก็สิประมาณจัก2 ทุ่มประมาณนั้นเนาะทุ่มกว่า2 ทุ่มกินข้าวแลงแล้วนั่น ช่วงที่พ่อแม่พี่น้องว่างเลยเนาะพบมาพ้อกันมันจะไปเพื่อนๆมาพบพ้อกัน อาจจะได้คอมเมนต์อาจจะได้คุยกัน เนาะ เอามื้อนี้ พบกันส่ำนี้ซะก่อนมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่ฟังมีความก้าวหน้ามาเว้าสู่กันฟังนะครับ มีสิ่งใดแบบใดสิแนะนำลุงก็แนะนำมาได้เด้อลุงบ่ทันได้มีความรู้ลุงเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องนี่ก็ได้ผู้ใด เป็นผู้เฮ็ดก่อนนะครับได้ความรู้ก่อน นะครับ ก็แบ่งปันมาให้ลุงนำแหน่ นะครับก็จะขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆท้ายที่สุดสุดท้ายอีหลีก็ได้จากกันไปก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆและพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ที่เป็นแรงใจให้ลุงเนาะสนับสนุนเป็นผู้ติดตามกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงเนี่ย <laughs> ได้ ผ่านกดแล้วก็มีชั่วโมงในการรับชม 4,000 ชั่วโมงนะครับ ปีหนึ่งเต็มๆเลยพี่น้องลุงเฮ็ด YouTube มาปีหนึ่งเต็มๆเลยวันที่16มีนาปี66ลงคลิปแรก นี่ จนมีนาสิวันที่16อีกแล้วนี่มื้อนี้ก็วันที่หยังเลยวันที่5ที่6แล้ววันที่5แล้วมื้อนี้นะครับ เหลืออีกแค่8 9มื้อ10มื้อนี่ก็ สิครบละเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ ซอยกันเนาะเป็นแรงใจให้ลุงจนผ่านกฎในครั้งนี้ สำหรับมื้อนี้ ไปพักผ่อนลาไปก่อน พ้อกัน คลิปหน้าหรือไลฟ์สดเที่ยวหน้าเว้าจาประสาลุงสิมาพบพ้ออีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ